สวัสดีคุณดูทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง FRANKER นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม AutoChess กันเนาะ คือว่าต้องบอกก่อนว่าเกม AutoChess เนี่ยผมยังไม่เคยเล่นนะ ยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ก็ว่าจะลองเล่นดู แต่ว่าเกมแนววางแผน อารมณ์แบบวางแผนตารางหมากรุกอะไรอย่างเงี้ย ก็เคยเล่นอยู่บ้าง ก็จะเป็นไอ้เกมอะไรนะ Chess Rush หรือเปล่า อันนั้นเคยเล่น แต่ว่า AutoChess นี่ยังไม่เคยเล่นนะ แต่เห็นเขาบอกว่าเกมนี้ก็สนุกมากเหมือนกัน อันนี้ผมก็มาเล่นในเวอร์ชัน PC เนาะ ก็เลยว่าจะมาลองเล่นดูว่ามันจะสนุกแค่ไหน เนาะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะ อาจจะเล่นมั่วๆ ผิดๆบ้างนี่ก็ต้องขอโทษไปด้วยนะ โอเค พูดมากมาเยอะพอสมควรละ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันมีโหมดอะไรบ้าง Training อาจจะไม่ได้เล่น Training นะ เพราะว่ามีพื้นฐานมาบ้างเนาะจากเกมอื่น เป็น Casual แล้วกันเนาะ Solo Start โอเค โอ้โห จับคู่ได้เร็วมาก นี่จับคู่กับบอทหรือจับคู่กับคนเนี่ย โคตรเร็ว โอเค อ๋อ นี่ มีคนเล่นในโทรศัพท์ด้วย อ๋อ แสดงว่ามัน cross platform นะ โอเค เดี๋ยวนะ เราจะเล่นตัวอะไรก่อนนี้เนี่ย เอาตัวนี้มา
Friendship is magic.
ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย Healer เหรอ เป็นยูนิคอร์นนะ Healer อ๋อ Healer โอ้ ขอโทษที ด้อยอังกฤษไปนิดนึง Healer นัก heal ประมาณนี้ใช่หรือเปล่า โอเคนะฮะ ผมยอมรับนะฮะว่าผมด้อยภาษานะฮะ เดี๋ยว อะ อะไรเอ่ย โอเค Owner ก็คือบวก 15% Attack Speed บวก 100% Mana เอาอะไรดีวะ เอานี้มาก่อนนะกัน เสือเลยเท่ดี
This soothsayer said, "My fate is sealed. It's snake venom."
เอ้ย อ๋อถ้าเกิดเวลาจะหมด ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวในกระดานครบ มันก็จะโยนมาให้อย่างเงี้ยเหรอ อันนี้เพิ่งทราบมาเนี่ย โอ้ เกือบตาย อันนี้คืออะไร ไอหินเมื่อกี้ที่เราเอามานะครับ เฮ้ย บวกโจมตีอ่ะ เอาอะไรดีอ่ะ อันนี้เรามีแล้ว เอานี้ นี่
Sharp as a crescent moon.
ถ้าเกิดมันสัญลักษณ์เหมือนกันมันจะบวกกันใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ้ยเอาใส่ก่อน <laughs> งงอยู่ เอาตัวเหมือนกันใส่ไปก่อน <laughs> โอเค ให้มันครบ นี่ไง เมื่อกี้ผมมองแวบๆนี่มันชิ่งได้ตัวนี้ โอ้ยโคตรโหด นี่แบบ โจมตีแบบหมู่คณะ เอ้ยหมู่คณะ เฮ้ยเขาบอกว่าฮอตด้วยอ่ะ เอาไหม เอาดีกว่า เดี๋ยวนะเรามีสัญลักษณ์รูปนี้ใช่ปะ มัน เมื่อกี้ที่เท่าที่ผมดูนะมันเหมือนเพิ่มหลบหลีกใช่ไหม มันเพิ่มหลบหลีกเอามาก่อนเอามาก่อน
I've heard that there's a place where witchers are blind.
อันนี้เหมือนกันออกมา ใช่ป่าวะยังไม่ได้ต้องมีอีกตัวหนึ่ง อันนี้ เราไม่มีเลยอ่ะ งานเข้าแล้วโอ้โห นี่เขา2 ดาวแล้วว่า คือว่าเกมนี้นะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคยเล่นเกมนี้เนาะ แบบเกมประเภทนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเรามีตัวเหมือนกัน3ตัว จากดาวเดียวมันจะรวมร่างกันเป็น2ดาวได้ถ้ามีตัวเหมือนกันนะนี่อย่างนี้อย่างนี้ในสมมติผมมีตัวนี้ใช่ไหม
I'll exorcise every
2ตัวละ
last
แล้วในทีเนี้ยในนี้ก็เหลืออีกตัวหนึ่งถ้าเกิดผมกดมาเนี่ย
demon.
มันก็จะเป็น 2 ดาว
I've heard that there's a place where witchers are blind.
อ๋อเขารวมให้เลย รวมให้เลยด้วยนะ ก็จะเป็น2ดาวอย่างเงี้ยฮะ โอเค อันนี้อะไร อ๋อรวมของ แล้วมันใส่หรือยังนะ หรือยังไงเอ่ย ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมอัน equipment เดี๋ยวนะต้องใส่ยังไงวะ ต้องใส่ยังไงลากไปที่ตัวละครเลยหรือเปล่า ปึ๊บ อ๋อโอเค ลากใส่ไปในตัวละครเลยนะฮะอ้าวเฮ้ยแพ้ บ้าบอ <laughs> งานเข้าแล้ว จะชนะเขาไหมเนี่ย โอเคเราต้องใจเย็นๆนะเอาตรงนี้ เรามีอะไรบ้างอะเรามีม้าเรามีขนนก ม้าขนนกม้าขนนก ม้านี่
Prince Charming.
เอานี้ออกมาก่อน
I'm a horseman in black.
นี่ โอเคอันนี้ระยะไกลนะอยู่ข้างหลัง เฮ้ยเดี๋ยวเรามีของอยู่ ใส่นี่เอาใส่ให้2ดาวดีกว่าเนาะ เมื่อกี้พลัง100นะอันนี้เป็น120ละ โหดมาก โอเค ตัวนี้มันจะเป็นที่ craft นะครับ อ๋อถ้าเกิดค้อนจะได้ค้อนสายฟ้านะ บวกโจมตี25แล้วก็ เหมือน เอฟเฟกต์อ่ะมันเหมือนจะชิ่งอ่ะ100 magic อ่ะ โจมตีเป็นเวท โดน3ตัว น่าจะ ไม่รู้ดิต้องดูก่อนอ่ะมันเหมือนช็อตหรือเปล่า มันบอกว่าทำความเสียหายอีก3 enemy อ่ะ แต่ตอนนี้เราแพ้ยับเลยนะฮะ เฮ้ยทำไงดีอ่ะตัวนี้ไม่ได้เข้าพวกเลยอ่ะ เอ้ยของอยู่ในตัว โอเค ตกใจ เดี๋ยวนะเข้าไปเข้าไปนี่ทีมม้า <laughs> โคตรมัวเลย ยังไงดีอ่ะไม่มีตัวที่ใส่เลยอ่ะ แค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะเพื่อน ทีมม้าทีมม้าหมู ไม่ใช่ละ โอ้เขามีตัวยิงโอ้โหยิงฟรีเลยอ่ะ โอ้โหดูดิพี่แท้งโอ้โหพี่แท้งรอแบบ โคตรเอาเรื่อง โอ้โห เราก็มียิงหลังนะแต่ว่าเรามียิงหลังแบบระยะใกล้อ่ะไม่ได้ระยะไกลเหมือนเขาอ่ะ โห sniper เขาแบบยืนเท่เลยอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ อันนี้ damage ที่ทำได้ โอเค อุ้ย sniper มา เฮ้ยนี่เราก็มี นี่ไง
Knack.
นี่
Draw.
โอเคเดี๋ยวนะ เราจะได้ขนนกครบ3เพิ่ม ability อีก1เฮ้ยสวยงาม โอเค เดี๋ยวนะเรามีอะไรที่เล่นได้อีกไหมอะ เฮ้ย sniper เหรออยากได้อะ
One bullet, three targets, no problem.
ซื้อเก็บไว้ก่อน <laughs> ซื้อเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อยากได้อะ อยากเอามาใส่อะ โอ้โห เฮ้ยพวกนี้เข้าหลัง โอ้ยังโหดยังโฉดเลย ยังขรึมยังขรึม เฮ้ยเราอาจจะชนะแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่มีใครดิงตัวนี้อีกแล้วอะ ต้องเอาไอ้ตัวนี้มาใส่จริงวะเนี่ย เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เรียบร้อย เราชนะได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยเรามีม้าอีกแล้วอะ เอาม้าไหม ทีมเรามันก็แบบส่งมาแล้วอะ เฮ้ยอะไรอะ ตังอยู่นี่ อะไรวะเมื่อกี้ โอเค อ๋อซื้อที่ซื้อ <laughs> เอาโอ้โหจะเอานั้นออก sniper ไม่ได้ใช้เลย อ๋ออันนี้คือซื้อที่ครับซื้อที่ เมื่อกี้ผมไปดูอยู่เมื่อกี้ผมมองไอ้ตรงเนี้ยกับตังอ่ะ มันครั้งละ4 บาทหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะเหมือนครั้งละ4 บาทเฮ้ยชนะว่ะ มัวแต่พูด อ้าวรู้เรื่อง ชนะได้อย่างไรกันเนี่ย โอ้โห ทีมม้าหมู <laughs> เฮ้ยตัวนี้เหมือน skill เขา เอาลงนะ เหมือนตัวเมื่อกี้จะเจ๋งอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึงยังไงอ่ะ นี่อยู่แนวหน้า เอาไปข้างหลังเลยนี่ มาแอบเอามาแอบไว้ นี่ล่ะ นี่ของดาวอยู่ข้างหน้าดีกว่า โคตรโหดอะไรอย่างเงี้ยบอกเลย ไม่ใช่ไอ้นี่กระโดดมาข้างหลังอีกนะ โอเค <laughs> นึกว่ากระโดดแวบมาข้างหลังอีก รู้เรื่องเลยนะเฮ้ยม้าเราโหดมาก เนี่ยม้าเราตรงเนี้ยโหดมาก ยิงแบบปุ๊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 บ แล้ว sniper เราทำงานโคตรดี เชดมียิงแบบกระสุน sniper ความแรง ตุบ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  เฮ้ย sniper เราทำ damage ได้โหดมากเลยอะ
You ought to read more.
เพิ่มเลือด โจมตีเหรอขอโจมตีก่อนแล้วกัน นี่เลยให้ sniper เลย เฮ้ยอันนี้ขอ sniper ด้วย <laughs> เราได้ชุดเกราะมาด้วยเมื่อกี้น่าจะเป็นมอนแบบตีเราได้ของหรือเปล่า เพราะเห็นของขวัญเป็นรูปของขวัญให้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวนะ ชุดเกราะ นี่มันแบบชูกดไลค์ให้แสดงว่าใส่ตัวนี้แล้วแบบ แนะนำอะไรอย่างนี้ โอเคผมโทรมาคุยกับไอ้ตัวนี้หน่อย ตัวนี้ทาบูอะไรเนี่ยทาบูวิเชอร์ คือแบบมันเหมือนกับ เน้นตีกายภาพอะแล้วก็ลด mana ด้วยอะ คือแบบศัตรูแบบไม่ได้ใช้ skill อะไรอย่างงี้ปะ อารมณ์ประมาณนั้นปะ เฮ้ยอะไรอะ ทำไมตายเร็วจังอะ What เดี๋ยว อะไรอะ เดี๋ยวนะ อะไรอะ ตายแบบไม่ทันตั้งตัว What โอ้โห สัญลักษณ์ธนูเขาเพียบเลยอะ สายอะไรวะ บวกความเร็วในการโจมตีเหรอ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจังเลยอะ <laughs> มันสายธนูน่ากลัวจังอะ เราทำไงดีอะ เอานี้ออกก่อนปะ แล้วก็ที่เห็นธนูตัว
One of my arrows is worth 1,000 of theirs.
เอาแบบ เอฟเฟกต์ธนูได้ก่อนอะเนี่ย อย่างนี้ก่อนไหมอะ เพราะเมื่อกี้รู้สึกธนูเขาโหดมากอะ มัวๆไปก่อนนะทุกคน <laughs> นี่ก็งงๆเหมือนกันผมก็งงๆเหมือนกัน แต่เมื่อกี้เหมือนเขาแบบเล่นเล่นแต่ธนูเลยนะ แล้วแบบโหดมากอะ เหมือนเขาได้แบบโบนัสอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะเป็นอย่างนั้นอะโอ้โหโหดโหดจริงโหดจริง เฮ้ยยังไง อุ้ยธนูอย่างเข้ม ธนูยิงเป็นแนวตรงอะปื๊ดเป็นเส้นเลย เฮ้ยชนะนะเนี่ย ชนะนะเนี่ย โอ้โห
Did you drift away again?
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ตัวนี้เรามี
My order is chaos.
เราจะได้ยังไงดีอะ ตึ๊ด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  อ๋อนี่เปลี่ยน
Rain hellfire, sorry,
มาอีกแล้ว
or out of mercy.
เอานี้ออกดีกว่า นี่สองดาวแล้วอยู่นี่ ว้าวโคตรเข้ม เข้มอะไรโดนกระตกเฮ้ยเจออีกแล้ว เจออีกแล้วโอ้ยดิดิดูดิดูดิโดนยิง เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยงงมากอ่ะอันนี้แบบ ได้ไหมไม่ได้หรอกนั่นไงเขาสองดาว ขอคิดแป๊บนึงอ่ะ สงสัยต้องไปอ่านไอ้ skill sniper ใหม่ทำไมมันยิงหลังสุดวะ แบบมันยิงหลังสุดเลยเมื่อกี้สังเกตดูละ คือแบบมันยิงหลังสุดของกระดานเลยอ่ะ งงว่ะ ห้า มันเหมือนเดี๋ยวผมลองปรับอย่างนี้ดูดิ
There's an arrow with your
สายธนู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  มาแล้ว นั่นไง ยิงหลังสุดเสมออะแบบ sniper อะ จริงจริงเหมือนจะยิงหลังสุดเสมอแสดงว่าถ้าเกิดเราเจอ sniper เราอย่าเอาตัวเลือดน้อยๆไปอยู่ข้างหลังสุดเพราะมันจะยิงแบบหลังสุดเลยอะ คือแบบยิงระยะไกลสุดๆอะ โอเคโอเค I'm getting เข้าใจแล้ว ชนะชนะชนะพี่จีน โอเค สู้กันนานจังแก๊งนี้ โหเลือดเราเหลือ66แฮะ
My arrow always arrives on time.
นี่คือตัวอะไร หมา <laughs> เขาคือหมานั่นเอง เราซื้อที่เพิ่มดีไหม รู้สึกที่มันน้อยมากเลยแบบที่ตัวละครเราลงอะ ตังเรามีตั้ง50 กว่าบาท ดีไม่หว่า จะลองกัน ไม่ใช่ซูมแก๊งนี้ไม่ได้เนี่ยมันเหมือนเป็นบอสเลยอะ <laughs> นี่โอ้โหเฮ้ยมันเข้าหลัง โอ้โหชิปละ โอ้โหชิปจริงๆโอเชต <laughs> มันเข้าหลัง โอ้โห ถ้าคุณทำอย่างนี้แล้วสังคมจะเดินต่อไปได้ยังไง โอ้ my god โดนหมาฆ่าตายแน่เลยเรียบร้อย GG เอื้อ โดนหมาฆ่า <laughs> ไม่รู้ว่ามันกระโดดเข้าหลังน่ะ อ๋อยังได้ของอยู่แต่เลือกไม่ได้ใช่ปะคือแบบไอ้ของได้แน่ๆแต่ได้แค่นี้อะไรอย่างงี้ปะ โอ้โหเรียบร้อยเลย ไม่เป็นไรถือว่าเรียนรู้นะ รอบหน้าก็ ทำให้ดีกว่านี้เฮ้ยนี่ก็ธนูอีกแล้วอะ
Do not touch the fire of my tail, the essence of my life.
ลองแม่ แล้วก็ ไอ้ตัวเนี้ย อย่างนี้ดูไหม มันจะได้เอฟเฟกต์ของ Undead ด้วยใช่ปะ N N N เจซิสเหรอ อ๋อ enemy loss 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 for armor ก็คือ ฝั่งศัตรูเสียเกราะ4เลยเหรอ คือลดเกราะเลยนะ เฮ้ยมันก็ไม่เลวนะเนี่ย แต่ทำไมดูเหมือนจะแพ้วะ <laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งแพ้เพื่อน อดทนไว้โอ้ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าไอ้นี่แทงแน่นอน โอ้ยงานเข้าแล้วว่ะ เขา2 ดาวกันหมดแล้วอ่ะ โอ้โหงานเงางานเงาเอ้ยงานเข้า <laughs> งานเงาเลยเหรอ เฮ้ยตัว นี้อัพเวลได้
In the name of the moon, I have a bad feeling about this.
ตัวนี้ก็อัพเวล ได้ เอายัง ซื้อที่ไหม โอ้เย แจ๋ว เราซื้อที่อีกไหม <laughs> ติดใจ นี่
What do we say to the god of death?
ตัวมีสี ตัวมีแสงนั่นคือเพื่อนเรา เอ้า รวมร่างไม่ทันเหรออ๋อคือว่ามันมีรวมร่างไม่ทันด้วยอ่ะคือแบบถ้าเล่นเกมแล้วมันก็รวมร่างระหว่างเล่นเกมไม่ได้ โหเกมนี้ค่อนข้างที่จะ ซีเรียสพอสมควรเหมือนกันนะ แต่ละคนแบบต้องเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ย Battle Royale <laughs> ตายแน่นอน ของเราไม่มีตัวเนี้ยโหเขามีอ่ะเราไม่มีอ่ะสู้เขาไม่ได้หรอก สับไปสู้มันเชื่อ อีกทีหนึ่ง หมายถึงมันอีกทีเดียวฆ่าเรา โอเค เอารวมร่างให้เลยโอเค อ๋ออันนี้คือแบบไข่แบบ รวมร่างกับไข่ก็ได้ ใช่ไหมโอเคอยากได้ sniper มากเลย เอ้าเฮ้ยไปกดผิด ไปกดอันนี้
I'll exorcise every last.
นี่ ซื้อมาเด้อ เอามาให้หมดเลย
I give you my blessing. You will live
เอาไงดีอ่ะ
and never fall into darkness.
2 อยากได้เจาะเกาะ4มากเลยอ่ะจะโหดมากเลยนะ ลดเกาะ8อ่ะลดเกาะแบบอีกเท่านึงอ่ะ โอ้โหเฮ้ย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 ยังไงเนี่ย เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยโคตรเข้ม โอ้ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเค ชนะครับผม
You ought to read more. Fight first.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Victory is in my sights.
โอ้โหรวมร่างรัวๆเอาตัว นี้เลย
Shoot to kill, aim to please.
เรา <laughs> ซื้อที่ได้แบบว่า อยากได้ตัวแทงเยอะๆอะ อย่างนี้ได้ไหม แล้วก็ตัวนี้ออก ซื้อที่ไหมตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อยากได้ตัวเนี้ยจะเอาเอฟเฟกต์ <laughs> อยากได้เอฟเฟกต์ โอ้โห โหดโหดมาก โอ้โหเฮ้ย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 ทีมเราโคตรเข้ม
The universe is made up of protons, neutrons, electrons, and
เราไป เจอทีมอ่อนบอกว่าเนี่ย เฮ้ย sniper โหดมากแต่เหนือกว่า sniper คือตัวนี้ เข้มมากอะถือว่าแบบ เรามี ขนนก3ม้า4ดีอยู่นะ ยักษ์อะ ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอกมั้ง มันเหมือนกับ ผมขอดูนะ มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราออมยิ่งออมเงินไว้มันยิ่งได้ตังค์บอกว่าวะ แบบสมมติว่าเรามีตังค์27 บาทใน turn นี้แล้วก็แบบว่า ไม่ซื้ออะไรใน27 บาทเนี้ยมันเหมือนแบบได้ตังค์โบนัสอะไรอย่างงี้ปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย แต่น่าจะใช่ คิดไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดเราซื้อหมดอะไรอย่างเงี้ยโบนัสในตาหน้าอาจจะแบบไม่มีเลยอะ หรือเปล่า เข้าใจไหมวะเนี่ยเข้าใจตัวเองที่พูดไหมเนี่ย โอ้ยอย่างเร็วอะ อันนี้ขับได้ด้วย เพิ่ม หลบหลีกปะ10เอาอาวุธก่อนอาวุธก่อน นี่ อะไรไม่รู้ซื้อไปก่อน คิดว่าโหดแน่นอน โอ้โห เล่นตัวอะไรดีวะเนี่ย แต่เอาจริงผมอยากได้ตัวมากเลย
I'm not a reindeer.
อยากได้ตัวละครอะ ตัวอะไรก็ได้อยากอัพเว็บตัวละครอะไรเงี้ย
Wait up! I gotta catch my breath.
เอ้ยชี้ตังค์จะหมด <laughs> กดเพลิน ขายนี้ไปเลยดีกว่าไม่ได้ใช้แล้วอะขาย ว้าว เฮ้ยโอ้โหเขายิง sniper ใส่เรา ตายเลย
Drift away again.
โอ้แต่ก็ยังชนะอยู่นะ โอเคมีอะไรบ้าง นี่ ไง
I'll take you under my wing.
Chakra. I mean, magic ends here.
2ดาวไปที่เรียบร้อย
I've heard that there's a place where witchers are wanted.
เฮ้ยตัวนี้ 2ดาว 2ตัวแล้วนะ ถ้าเกิด2ดาว3ตัวนี่คือแบบเป็น3ดาวเลยนะ
My order is chaos.
เรียบร้อย <laughs> ตังหมดบอมแบเลย <laughs> เจ๊ง จนกันเลยทีเดียว หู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  เฮ้ยผมว่าไอเนี่ยรถก่ออ่ะมีส่วนเยอะมากเลยอ่ะ